ผลสรุปของ RBC ไทยกัมพูชาค่ะก็บรรลุ 11 ข้อตกลงนะคะ มุ่งขับเคลื่อนสันติภาพ หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และเพิ่มความร่วมมือในทุกระดับค่ะ กองทัพภาคที่ 2 เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค สมัยวิสามัญไทยกัมพูชา ณ จุดผ่านแดนถาวร ช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษโดยมีพลโทบุญศิลป์พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานร่วมฝ่ายไทย และพลโทโปเฮง ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 ฝ่ายกัมพูชา นำคณะเข้าร่วมประชุม การประชุมมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ลดความตึงเครียดตามแนวชายแดน และรักษาสันติภาพ โดยที่ประชุมค่ะก็สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกัน 11 ข้อค่ะ อาทิเช่น การยืนยันปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และการหารือในเวที GBC ที่ผ่านมา เดินหน้าสื่อสารและแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี หลีกเลี่ยงการปะทะและการยั่วยุ งดการเผยแพร่ข่าวปลอมค่ะ เพื่อลดความขัดแย้ง จัดตั้งชุดประสานงาน เพื่อเชื่อมการสื่อสารในทุกระดับ ร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ อย่างเช่นยาเสพติด ค้ามนุษย์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผลักดันการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม กำหนดประชุม RBC ครั้งต่อไปค่ะ ภายใน 1 เดือนนะคะ โดยทางกัมพูชานั้นเป็นเจ้าภาพค่ะ ทั้งนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะ พร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายจากการโจมตีด้วยจรวด BM-21 ที่ฝั่งกัมพูชาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอพนมดงรัก ส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลพนมดงรักและบ้านเรือนประชาชน โดยรัฐบาล และภาคเอกชนนะคะ รวมถึงสภากาชาดไทยค่ะ ก็มีการเร่งเข้าฟื้นฟู ขณะที่สหภาพยุโรปค่ะ ก็ยืนยันพร้อมที่จะสนับสนุนด้านมนุษยธรรม และการเก็บกู้ทุ่นระเบิดค่ะ